안녕하세요 เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Monsterra ที่อยู่ใน พี เอส ซี นะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน เป็นคลิปเพียงรีวิวเกมนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Monsterra สายฟรีก็เล่นได้นะครับ ฟาร์ม Battle Earn ที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ผ่านเบราว์เซอร์ Android นะครับ ส่วน iOS เนี่ยรอก่อนนะครับ Coming Soon อยู่ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหน้าเว็บราคาเหรียญระบบ staking แล้วก็ตัวในเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาจะเปิดไข่กันด้วย สายฟรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็จะมีไข่ให้นะครับ มีการทำ quest ได้ไข่มานะครับ เกมนี้ต้องใช้ตัวละคร สาม ตัวละครนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการปลดล็อกหมวดประจนภัยหรือ Adventure นะครับ เลเวล สี่ เดี๋ยวเราไปพูดถึงในเกมกันนะ ก็หน้าเว็บโดยรวมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวละครนะครับสามตัวละครนะครับอันดับแรกเลยเพื่อนๆที่จะเข้ามาเล่นนะครับ สายฟรีเพื่อนๆจะได้ไข่นะครับ ไข่ common ไปเปิดนะครับ ก็จะสุ่มนะครับ สามตัวละครตามนี้นะครับ เออ ก็เพื่อนๆก็ใครที่ได้ไข่อันไหนมา หรือว่าได้ธาตุไหนมาก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ส่วนตัวของผมผมไม่แน่ใจว่าได้ของมาติกหรือเปล่านะ เออ นะครับ ตัวไข่ของสายนั้น โอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวฟรีอ่า free play and earn นะครับ ก็คือเล่นฟรีนะเพื่อนๆ เออ นะครับ นี่ก็ตามนี้นะ ไอ้นี้ก็เล่นฟรีนะครับ แต่หมวดอันแรกที่เราจะเล่นได้ก็คือ Adventure นะครับ หมวดผจญภัย ตัวนี้ก็จะได้เหรียญด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เกมนี้เปิดมาได้น่าจะช่วงหนึ่งแล้วนะครับ วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งกว่าๆแหละนะครับ ราคาเหรียญก็ตามนี้นะเพื่อนๆ ก็ใครที่สนใจแบบว่าอยากจะมาลองนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ อย่าเพิ่ง ลงทุนก็ได้นะ แต่ใครที่อยากลงทุนอยากจะ earn เร็วๆนะครับ ก็ซื้อตัวละครมานะครับ เพราะเกมนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัว ตัวของน้องๆด้วยนะครับ นี่ตัวละครของเรานะ ก็คือพวกสัตว์พวกนี้นะครับ เลเวลมันมีผลกับการที่เราไปลุย Adventure มากนะครับ ส่วนหมวดต่างๆเนี้ยยังไม่เปิดนะครับ Coming Soon อยู่ เกมนี้พัฒนามาตั้งแต่ปีสองพันหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้คือผมเห็นที่เขาเขียนว่า Happy Birthday นะ หนึ่ง ปีนะครับ ครบรอบเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวระบบโทเค็นนะครับ โทเค็นใช้เป็นเหรียญ เอ็ม เอส ที อาร์ นะครับ เออ ก็เป็น เอ็ม เอส ที อาร์ โทเค็นนะครับ แล้วก็ ตัวของสภาพคล่องต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า เออก็ถือโอเคนะ จริงๆผมได้ลองเล่นในเรื่องของตัว ทดลองเล่นแล้วนะครับ testnet อ่ะผมได้ลองแล้วผมมองว่ามันเหมือนเกมหนึ่งที่อยู่ใน Facebook นะครับ เกมที่เราเลี้ยงพวก dragon อ่ะนะครับ เพื่อนๆคล้ายๆกันเลย แต่คือเกมนี้มันจะเป็นแนว เอ็น เอฟ ที ไงเพื่อนๆ โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ตาม roadmap ของพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาปี สองพันยี่สิบสอง ก็เขาก็ คิว หนึ่ง เขาจัดการเรียบร้อยหมดละ แล้วก็เหลือ คิว สอง นะครับ จะเป็นในเรื่องของตัว Battle อ่า Battle Arena เอ่อ Battle Adventure มาแล้วนะครับ ก็จะมีบอส ส่วนตัวของ Arena จะมาตอนไหนเดี๋ยวเราดูนะครับ นี่จะมา คิว สาม Arena บวชหรือว่า พี พี หมวดนะครับ ก็ตรงนี้รอกันได้นะครับ เออเลี้ยงเลี้ยงน้องไปก่อนนะ เลี้ยงน้องไปก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว partner ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆ เออ แล้วก็ตัวของทีมงานนะครับ ตัวของ dev นะน่าจะเป็นอ่าคนเวียดนามนะครับ เออ เป็นเวียดนามนะ ถ้าตามชื่อตามตามชื่อพวกนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องของโซเชียลเพื่อนๆก็ไปติดตามทวิต Telegram Discord ได้นะครับ ตามปกติของตัวเกม เอ็น เอฟ ที อ่ะ ทีนี้นะครับ เกมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ตัวของ เอ็น เอฟ ที ของตัว Monsterra นะครับตัวของ Monsterra นะครับ ได้เปิดนะครับ ได้เปิดขายนะครับ เอ็น เอฟ ที ใน Binance เอ็น เอฟ ที ครับเพื่อนๆ โอ้โห ตกใจมากนะครับ ถ้าจะเอาตัวละครมาขายแบบนี้นะครับ เอาเหรียญเข้าไปด้วยเลยได้ไหม <laughs> จะได้ซื้อเหรียญไว้นะครับ แต่ไม่แน่นะ เขาคือแบบลองเชิงก่อนว่าตลาดเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ แต่อย่างที่เราดูนะครับตัวของตัว for นะ อยู่ที่ถูกสุดก็คือ ห้าจุดห้า นะครับ เพื่อนๆ เห็นปะ ห้าจุดห้า ดอลนะครับแล้วก็ volume นะครับ วิ่งอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดี นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็มีคนสนใจค่อนข้างน้อยไปปานกลางดีกว่านะครับ ผมมองว่ายังไม่มีใครสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะจะลองเล่นฟรีไปก่อนนะ แต่ถ้าแบบ เราใจร้อนอยากอัปเกรดตัวละคร มันก็ต้องเอ่อมีเสียเงินนะครับ ก็คือแบบเป็นเกี่ยวกับสายเติมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะกลายเป็น เอ่อ free to play ใช่ไหม หรือไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นสายเติมอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะ ในเรื่องของตัว Binance นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็กดเข้าไปเล่นเลยนะครับ ในตรงที่เราเข้าเล่นนะครับ เพื่อนๆก็ล็อก MetaMask นะครับ เครือข่าย บี เอส ซี นะ ตัวของเครือข่ายอื่นนะครับกำลังทำอยู่ น่าสนใจนะ นะครับ น่าสนใจนะครับ ในเครือข่ายอื่นๆนะ ก็ใครที่แบบเป็นแฟนคลับ อีกสาม อีกสาม network นะครับ ก็ตรงนี้ก็ลุ้นกันได้นะครับ แปลว่าเขาตีตลาดแบบไอ้นี่เลย ส่วนตัวข้างล่างนะครับ ก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ผมแนะนำว่า Login MetaMask ดีสุดละนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าในเรื่องของตัว ping อ่ะมันมันน้อยสุดกับ Facebook กับ Google นะครับเพื่อนๆ แต่ใครสะดวกใจอันไหนก็สมัครอันนั้นนะครับ เออขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ก็โอเคนะครับ ก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะเข้ามาในหน้าหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีวิธีสอนเล่นปกตินะครับ อย่างแรกเราต้องทำ quest นะครับ ให้จบวันนะครับ นี่นะ เออ daily quest นะครับ ก็ตรงนี้ผมรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี เกมนี้มีความหมายนะครับ เราเวลสี่เราถึงจะไปลุยในเรื่องของตัวตัวของ Adventure ได้นะครับ หรือว่าผจญภัยนั่นแหละ โอเคนะครับ อันนี้ผมขอกดเคมก่อนนะครับ แล้วก็กดเคมอันนี้ นี่นะครับ เราได้เหรียญนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ขอเก็บไข่ก่อนนะ เออไม่ใช่ดิ เก็บ food นะครับ อาหาร อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมค่อย มา เดี๋ยวเรามาเปิดไข่นะครับ เอ้า เปิดแบบไม่ต้องลุ้นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวละครนะครับสองตัวละครนะครับ แต่อย่างแรกเลยเราต้องเอาตัวของอ่าพื้นที่ก่อนนะครับ มาไว้นี่นะตัวนี้นะครับ นี่เอามาใส่นะครับ ใส่นี่ก็คือสามตัวละครก็คือเดี๋ยวใส่อีกบล็อกหนึ่ง โอเคนะครับ apply ไป นี่ตัวละครเรามาแล้ว ปึ๊บเอาน้องมาใส่นะครับ แล้วก็อัปเกรดด้วยนะครับ หกสิบนะครับ ได้เลเวลสี่ ก็คือพอเรามีตัวละครสองตัวละครอ่ะ ในการฟาร์มในเรื่องของตัว fruit อ่ะ เราจะง่ายนะครับเพื่อนๆ นี่นะ เออเนี่ยนะครับ อันนี้คือเราก็ เอ้า <laughs> ผมลืมไปครับ ผมลืมไปว่า เอ่อ มันไม่สามารถ เอ่อ ฟาร์มพร้อมกันได้ใช่ไหม เอ้ย นี่ไง เราตัวละครใส่เข้าไปได้นี่หว่า เมื่อกี้ผมใส่ไป ใส่ไปผิดอ่ะ มันต้อง มันต้องเลือกสองตัวละครพร้อมกันนะครับ อืม ไม่เป็นไร ผิดพลาดกันได้นะครับ เอ่อ ตัวของละครของเรามีสองตัวนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยหลักๆเราไม่มีอะไรนะครับ ฟาร์มในเรื่องของตัว fruit เก็บ fruit ให้มากๆ แล้วก็อัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วในเรื่องของตัวเลเวลเนี่ย มันไม่สามารถเพิ่มได้แหละเพื่อนๆ ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ แปลว่าวันพรุ่งนี้เราจะปลดล็อกในเรื่องของตัวเลเวลสี่นะครับ เออ แล้วเราจะไปลุยในเรื่องของตัว Adventure ได้ แล้วก็ในเรื่องของตัวละครตัวที่สามนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะ ก็สมมุติถ้าเรานะครับ เราเนี่ย เราไปเลเวลสี่นะครับ มันจะมีไข่นะเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไข่ อ๋อ อันนี้เลเวลสองเราได้ไข่ไปแล้วนะ แล้วเราเลเวลสามเราได้ตัวนี้นะครับ อืม ผมจำไม่ผิดมันจะมีไข่แจกนะ อีกหนึ่งฟองนะครับ น่าจะไม่มีนะครับ เออ แล้วก็เรา เราน่าจะเล่นได้ตัวสองตัวละครนะครับ แล้วก็ไปซื้อไข่กัน ก็คือตัวเกมจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวของผมนะครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ เออ นะครับ รู้ๆกัน รู้ๆกันเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเนี่ย จริงๆต้องเลือกตัวนี้ก่อน เลือกนี่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ใส่ตัวละครเพิ่มไปอีกนะ อืม แต่เราใส่ไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้อัปเกรด เออ นี่ไง เรามาดูจอหนึ่งก็ได้นี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวฟาร์มก่อน ฟาร์มเหรียญ ฟาร์มเหรียญ โอเค นี่นะครับ ตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ เล่นง่ายๆ เพื่อนๆ เออ แปลว่าตัวละครที่สามอ่ะ เราต้องไปซื้อในตลาดเอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าในตลาดอ่ะ มันจะ มันจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครไม่ซื้อ เพื่อนๆก็เอาสองตัวละครเนี้ยนะครับ มาผสมพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเรากดแล้วมัน มัน มันไม่หาย เพื่อนๆก็กด refresh นะ กด refresh แล้วเข้าใหม่นะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นในตัวของ Google Play นะครับ ก็สามารถกดมาดาวเออกดดาวน์โหลดได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนของ App Store ยังขึ้น Coming Soon อยู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็เรา refresh ใหม่นะครับ เออก็ตัวนี้นะ เนี่ยครับ ผสมพันธุ์ เราเลือกนะครับ อ่า เอ้ย อันนี้เพศผู้สองตัวเลยเหรอ อ๋อ หรือว่าโอเคครับ ไอตัวนี้เราไปทำงานอยู่ลืมไปลืมไป เราต้องให้มันเสร็จงานก่อนนะครับ นี่อีก สี่สิบแปด วินะ เราสามารถกด skip ได้นะครับ ไม่มีไข่แล้ว ต้องผสมพันธุ์ก่อนนะครับ เราถึงจะได้ไข่มาก็จะเป็น อ่า สามตัวนะครับ แต่เลเวลเราอ่ะ เสียดายเนาะ คือเลเวลเรามันเพิ่มได้แค่ตัว quest อะนะครับเพื่อนๆ รู้สึกเศร้าใจ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ gameplay ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆ อ่า สิ่งที่เราโฟกัสก็คือฟาร์ม fruit นะครับ ให้มันได้มากที่สุด แล้วก็มา มาบีบนะครับ เป็นตัวที่ เป็นตัวที่สองนะครับ นี่ไง นี่มาสอนแล้วนะครับ นี่แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ นี่ไง เราได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วเพื่อนๆ โอเค ฟืบ อ๋อ ไอเหรียญนี้เราไม่พอครับ มันต้องใช้เหรียญอันนี้คือ เก้าร้อย นะครับ และเหรียญไอเนี้ยคือเราจะได้มา มันจะมาจากระบบ staking นะครับเพื่อนๆ นะ ระบบ staking นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันต่อ ตรงนี้คือผมลองเติมมาหนึ่งนะครับ ลองเติมมาหนึ่ง เอ็ม เอส ที เพื่อที่จะลองดูระบบในเรื่องของตัว เอ็ม เอ จี นะครับ เหรียญนี้เป็น สอง เหรียญนี้เป็น off-chain นะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ที่เขาเขียนเขาบอกเป็น off-chain อยู่ เหรียญนี้จะได้มาก็ต้องไปซื้อนะครับ จริงๆก็ซื้อได้นะ เพื่อนๆ <laughs> เออ เรา เราไม่พอ เรา เราต้องสายเติมไหม ไม่ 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 นะครับ เราจะไม่เติม โอเคนะเพื่อนๆ ก็เอ้ย น่าสนใจนะ จริงๆ อืม เนี่ยนะครับ เราเลือกเป็นในตัวของ Binance แต่สมมุติถ้าเรา เราสามารถ staking ได้นะครับ แต่แก๊สนี้ no นะครับ staking ก็ตามนี้นะ นี่ staking now เรากดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ staking ตามนี้นะครับ ผมได้ทำการ staking ของ หนึ่ง เอ็ม เอส ที มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น reward นะครับ อันนี้คือแค่ แค่หนึ่งเหรียญนะ ก็คือผมมีงบ ผมทดลองดูก่อนนะครับ ว่าระบบ staking มันจะขนาดไหนนะ เออ ส่วนของ อ่า เอ พี อาร์ นะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้ แต่ไอตัวนี้ดีมากเลยนะ ไอเหรียญนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไปซื้อจากไหนนะครับเพื่อนๆ ไอเหรียญ M เอ็ม เอ จี นะครับ เออ เพราะว่าในเรื่องของตัวเท เทเลอ่ะ ผมลองไป ลองไปดูแล้วอะนะครับ ไม่มีอ่ะ อืม ไม่รู้ว่าซื้อมาจากไหนอ่ะนะครับ เนี่ย มันมีแต่เหรียญในเหรียญเดียวนะครับ อ่า นี่ไง เมื่อกี้เจอแวบๆ เอ่อ อันนี้ Binance Box อ๋อ นี่ไง ผมเจอแล้วครับ ก็เหรียญนี้ซื้อได้ในแพนเค้กเนี่ยครับ M เอ็ม เอ จี นะครับ สามารถซื้อได้ ก็มากดที่แพนเค้กได้นะครับ Copy อันนี้ผมใช้เป็นของอันนี้อยู่ อ๋อ นี่ไง ราคา เอาเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ สิบ ดอลลาร์ อืม ไม่ได้ มันต้องใช้เหรียญอันนั้นเหรอ เหมือนมันต้องใช้เหรียญนี้เหรอ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ ก็แปลว่าเมื่อกี้สี่เมื่อกี้เราต้องการ สี่ร้อย เพื่อจะไปวีฟใช่ไหมเราต้องใช้ประมาณ สิบห้า นะครับ สิบสอง อ่ะ ประมาณ สิบสอง นะครับเพื่อนๆ แปลว่าเราต้องซื้อเหรียญนี้นะครับ เพื่อมาเปลี่ยน เพื่อมา swap นะครับ ใช้เหรียญ stable coin เหรียญอื่นไม่ได้นะ อืม น่าจะไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ครับ เออดีอ่ะ เฮ้ยระบบนี้ดีนะ ผมไม่เคยเจอว่ะ เออ ระบบที่เราต้องไปซื้อเหรียญหลักใช่ไหม เพื่อมาเปลี่ยนเป็นเหรียญ M เอ็ม เอ จี แล้วเพื่อไป staking เออ ระบบนี้ผมเพิ่งรู้นะ เออส่วนมากสมมุติถ้าเป็นเราเราก็สามารถเอาเหรียญ บี เอ็น บี ไปซื้อได้โดยตรงเลยนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเหรียญ เอ็ม จี ไปผูกสัญญากับเหรียญ เอ็ม เอส ที นะเพื่อนๆ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมกัน เดี๋ยวผมอาจจะมาอ่า staking นะครับ เดี๋ยว staking เพิ่มก็น่าจะ staking ตามนี้นะครับ แล้วก็ reward ที่ได้มาเดี๋ยวเราไปไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ เอ็ม เอ จี นะครับ เพื่อผสมพันธุ์นะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวที่เราได้ฟรีมานะครับ ไม่สามารถตั้งขายได้นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ระบบ staking ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเจาะลึกอีกหนึ่งคลิปละกันนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวระบบเอ่อตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวตลาดกันบ้างนะครับสำหรับสายที่อยากจะลงทุนนะครับ ในเรื่องของตัวตลาดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะใช้เหรียญเหรียญเฉพาะเกมของเขาเลยนะครับ แล้วก็อ้างอิงกับตัวของดอลลาร์ แต่เกมอื่นๆอ่ะเราจะเห็นขายเป็นเหรียญ บี เอ็น บี เหรียญ อ่า บี ยู เอส ดี ที แล้วก็เหรียญของเกมนะครับ จะเป็นแบบ สาม เหรียญ Stable Coin หนึ่ง เหรียญ แล้วก็เหรียญตัวของ chain ของมัน แล้วก็เหรียญของมันเองนะครับ ทั้งหมด สาม เหรียญ แต่เกมนี้คืออ่าถ้า you อยากจะซื้อตัวละครนะครับ หรือซื้อ land ต้องไปซื้อเหรียญ เอ็ม เอส ที ก่อนนะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดสภาพคล่องในเรื่องของตัวเหรียญ ผมมองว่าปิดช่องโหว่ได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของความเฟ้อหรือว่าอะไร ผมมองว่าเกมเพิ่งเปิดมา แล้วก็เพิ่งเพิ่มในเรื่องของตัว เข้าไปใน Binance NFT ได้ ผมมองว่าน่าจะไปไกลนะครับ ในส่วนตัวของตรงนี้นะครับ แต่คือมันมาช่วงในเรื่องของตัวตลาดตลาดวายนะครับ มันก็เลยทำให้เกมนี้คือไม่ไม่เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแฟนคลับ NFT เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวของผมผมก็ผมก็เห็นมันโฆษณาใน YouTube อะนานแล้วนะครับ แต่ก็เพิ่งแบบเออ มันก็เราเดี๋ยวเราลองมาเล่นฟรีดูนะครับ แล้วก็เออเดี๋ยวลองทำในเรื่องของตัวละครดู แล้วก็ระบบการ earn จะเป็นยังไงนะครับ อะไรแบบนี้ แต่ระบบ staking ผมรู้สึกว่าแอบชอบนะ แอบชอบนะครับ เออ อะไรแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้นะครับในเรื่องของตัวเกมนะครับ มีอีเวนต์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์เสริมสักนิดหนึ่งนะครับ อีเวนต์ตรงนี้นะครับจะเอ่อจะหมดมันมีเวลา cooldown นะครับ อีก ห้า วันนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ staking นะครับ อะไรแบบนี้ top staking นะ ตรงนี้จะได้ reward นะครับ ก็คือ top หนึ่งนะครับ คือ top หนึ่งถึง top สิบ เออ top สิบ นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของตัวเนี่ย reward ไปนะครับ นี่ก็คือ NFT ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ NFT Epic เลยนะ สีม่วงนะครับ ตรงนี้เราสามารถเช็คได้นะครับ คือคนแรกน่าจะเป็นวอเป็นวานเลย <laughs> ดูดิ เขา staking ไป เจ็ด อ่า เจ็ดหมื่นห้าพันสิบ นะครับโอ้ เออแต่ก็แต่ก็ไม่เยอะนะ เออแต่จริงๆผมไป staking ผม staking สัก สามพัน เนี่ยก็น่าจะน่าจะได้ได้แบบว่า top สิบแล้วนะครับ อ่าเราเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ดู สามพัน โอ้โห คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันดอลนะครับเออราคาเหรียญมันแพงอยู่นะ ผมว่าราคาเหรียญนี่คือแบบแพงอยู่นะแล้วก็เอ่อมีคนซื้ออยู่นะครับนี่มีคนซื้อหนึ่งอันนี้คือผมซื้อนะเพื่อนๆนี่ผมซื้อทดลองนะครับ เอ่อส่วนตัว transaction เช็คตรงนี้ไม่ได้นะครับเออแปลว่าในเรื่องของตัว PooCoin ก็เออเอออยู่นะครับสำหรับเกมนี้โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอฝากในเรื่องของตัว reference นะครับ reference สักนิดนึง ผมขอล็อกอินหน่อย นี่นะครับอันนี้คือ reference นะครับ อ่าเนี่ย reference ของผมนะครับเป็นโค้ดนะครับก็ถ้าใครนะครับเอาโค้ดผมนะครับไปใส่นะครับวิธีการใส่ก็คือ copy นะครับ copy มานะครับแล้วก็ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่อ่าผมจะวางไว้นะเพื่อนๆไป copy นะครับ แล้วก็ เข้าไปตัวของ event นะครับแล้วก็มาคลิกตรง reward นะครับตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ล็อกอินปกติเลยนะครับ นี่ โอเคเราเชื่อมต่อไปนะครับนี่นะเมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับมาตรงที่ ref อ่ามาตรงที่ ref นะครับ reference ตรงนี้แล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ โค้ดมาใส่แล้วก็ submit ไปนะครับนี่ แล้วก็ ชื่อเพื่อนๆนะครับก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ เนี่ยนะครับอย่างของผมก็ Sky Hunter เมื่อกี้เนาะแล้วก็จะบอกในเรื่องของตัว level นะครับอ่าสำหรับใครที่ เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมในเรื่องของตัวอ่า reference นี้นะครับผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆตั้งชื่อแล้วก็ ขีดให้ผมหน่อยนะครับตั้งชื่อขีดให้ผมเป็น บี พี ให้หน่อยเนาะจะได้รู้ว่าเพื่อนๆมาจากในเรื่องของตัว reference นี้หรืออาจจะตั้งชื่อตามชื่อตั้งชื่อให้มาดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับจะสุ่มตามรายชื่อนะครับอันนี้คือสองชื่อนี้ตัดทิ้งไปนะอันนี้คือผมจะตัดทิ้งนะครับเพราะมันเป็นของผมเองนะครับเออแล้วก็จะสุ่มนะครับแจกรางวัลนะครับแจกรางวัลในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที เออแจกรางวัลนะแจกรางวัล เอ็น เอฟ ที นะครับในในตลาดนี่แหละนะครับก็คือทั้งหมดสองรางวัลนะครับสองตัวละครก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ก็ลองดูนะครับก็ลองดูอันนี้คือผมจะไม่จะไม่โฟกัสด้วยว่า เอ่อใครที่แบบว่าตั้งใจที่จะแบบตั้งใจที่จะโกงนะครับมันก็ดูออกนะเพื่อนๆตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆแบบสมัครใจนะครับรางวัลตรงนี้เดี๋ยวจะ random จะ random เลยทั้งหมดสองรางวัลนะครับเพื่อนๆหรืออาจจะแจกเป็นเหรียญ เอ็ม เอส ที ก็ได้นะครับเออให้เพื่อนๆไป staking เพื่อที่จะเอาในเรื่องของตัว reward นะครับผมว่าน่าสนใจนะนะครับอันนี้คือ reward ที่มันปันผลให้เลยสามารถกดเคลมได้ด้วยนะครับถ้าเรา staking staking เยอะๆหน่อยนะครับมันได้ตกวันละโอ้วันละสิบนะครับวันละสิบก็คือวันละสามดอลเลยนะเออตรงนี้นะอันนี้คือผมแค่หนึ่งเองนะหนึ่ง เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวผมจะอ่าน่าจะลองประมาณสัก อ่าน่าจะร้อยหนึ่งนะครับน่าจะร้อยหนึ่ง เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับอืมน่าจะประมาณร้อยหนึ่ง staking หรืออาจจะไปเปลี่ยนเป็นตัวของเหรียญ เอ็ม เอ จี ก่อนอะไรแบบนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด Subscribe เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า